ครับพี่น้อง อันนี้ก็ทางสิเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้อง นี่เป็นมีไฟแดง ข้างหน้าก็แม่นแล้วครับ
ไปเลย พี่น้อง ป้า ไฟแดงมันเสีย
ที่ โอ้ เขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง จังหวัดขอนแก่น ก็ผู้ใดบ่เคยมาก็ลองมาเที่ยวเบิ่งครับ ครับ ถ่ายหน้าเห็นอาหมวยหน่อยนะ ผู้บรรยายบ่ <laughs> ต้องแบบให้มันกัน
ไว้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่ครับ นี่ป้ายเขื่อนอุบลรัตน์ครับ นี่ฮอดเลยเด้ครับนี่
ครั้งแรกนะเนี่ยที่เรามาเนี่ย
เมื่อคืนก็พักอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ ทางขวามือนี่ร้านชาวเขื่อนนี่โฆษณาเพิ่น
ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยมากเลย
แซ่บ แซ่บพี่น้อง เมนูปลา
ปลา ลาบปลา
ปลาน้ำ
ต้มปลา ปลาคัง ปลาโจก
ปลาน้ำจืดต่างๆ นานา
ปลาบึกก็มี แลกบัตรก่อนนะเนี่ย
ให้หนูรับเอง
อ่ะ รับ
ชมเขื่อนแล้วติดต่อที่ไหน
สนามกอล์ฟ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ มี
ป๊าป๊า แลกบัตร ไม่ให้หนูรับเลย
เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยคืนนะ นี่เข้าสู่เขตประตูเข้าเขื่อนแล้วครับพี่น้อง ทั้งด้านข้างก็เป็นไอ้สนามกอล์ฟด้วยนี่ ทั้งสองฝั่งเลยมันสนามกอล์ฟเขต
โอ้ อันนี้มีพระอยู่ข้างบนเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
มาเที่ยวได้
ไหนพระ
อยู่ข้างบนภูเขาอะ หมวยเห็นไหม
เห็น
อาหารน่ะเมนูปลา
นั่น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 
แนวเขื่อนเนาะก็เป็นปลาและเมนู
เหมือนกับแม่เคยพานักเรียนมาทัศนศึกษาอยู่ครั้งหนึ่งอยู่นะ ตอนนั้นน่ะ
ปลาพี่น้อง
ไม่ใช่ตอนที่แม่จะพาไปนอนโรงแรมแบบเก่าๆ อ่ะ
แต่มันมี
บรรยากาศ
มันมีทางขึ้นนะ
ค่อนข้างร่มรื่นครับพี่น้อง
แม่เคยมาตอนโรงเรียนเก่าแม่นะ
ต้นไม้หลาย นี่ต้นไม้หลาย ต้นไม้หลาย
โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยหมวย ท่อประปาแตกเหรอเนี่ย
อันนี้ก็
ท่อประปาแตกเหรอเนี่ย
วงเวียนน้ำพุ วงเวียนน้ำพุ วงเวียนน้ำพุ
คนลาวบอกว่าตรงท่อประปาแตก
อุ้ย ม้าน้ำมันน่ารักกว่า
อ๋อ Seahorse
ไม่ใช่ม้าน้ำ
Seahorse
อันนี้ปลาโลมา
Fish
โอเค คลิปจะยาวเกิน
อันนั้นปลาเป้า อันนี้ปลาโลมา
เดี๋ยวไปถึงตรงป้ายเข้าสนามกอล์ฟก่อน จะพาอาหมวยมาศึกษาดูงานสนามกอล์ฟเขื่อนครับพี่น้อง อาหมวยหน่อย
นี่ไง มี
เออ เช้าเช้าแบบนี้อากาศดีไม่ร้อน
นี่ฮอดแล้วครับพี่น้อง สนามกอล์ฟ โอ้ย รถขึ้นมาหลายซะเนาะ
โอ้ คนมาแต่เช้า
เฮาสิเหลือรถจักคันบ่เนาะ อาหมวยได้รถจักคันบ่เนาะ
เยอะแยะ เขาไม่เอารถหรอก
โอเคครับพี่น้อง
เขามาตอนเช้า
ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ส่ำนี้ก่อน
ดูน ป้าแคดดี้นั่งเต็มอยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวบอกนี่ backdrop นี่ล่ะ อ่านว่า backdrop แปลว่าเอากระเป๋าลงนี่นะ เออ มา ไอ้บอกเพิ่นว่า ไอ้